เตรียมตัวพบกับเทศกาลนานาชาติ พลอยและเครื่องประดับจันทบุรี 2024 จันทบุรีนครอัญมณีปีที่ 5 ชูเอกลักษณ์เมืองจันท์ อัญมณีอันเลื่องชื่อระหว่างวันที่ 5-9 ธันวาคมนี้ กลับมาอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้ง เตรียมพบกับเทศกาลนานาชาติ พลอยและเครื่องประดับจันทบุรี 2024 ปีที่ 5 ภายใต้ธีมงาน จันทบุรีนครอัญมณี Chanthaburi City of Gems ชูความเป็นเอกลักษณ์เมืองจันท์ ให้โดดเด่นอีกครั้งกับอัญมณีอันทรงคุณค่า จัดเต็มออกร้านทั้งในและต่างประเทศกว่า 300 ร้านค้า ระหว่างวันที่ 5-9 ธันวาคม 2567 นี้ ใน 3 จุดแหล่งผลิตจำหน่ายอัญมณีโลก ได้แก่ ศูนย์ส่งเสริมอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรี อาคาร KP Jewelry Center และตลาดพลอยถนนศรีจันทร์ ตลาดซื้อขายอัญมณีที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลก
ครับก็กราบเรียนนะครับว่าทางจันทบุรีก็คุยท่านผอ. TAT นะครับว่างานเนี้ยก็กราบเรียนว่าเราช่วยผลักดันมา5 ปีแล้วกราบเรียนว่ายังไงเราก็อยากให้ยั่งยืนคืออยากให้มีการจัดทุกปีแล้วสองเพราะว่าตอนนี้การตอบรับต่างๆเนี่ยถือว่าดีนะครับแล้วก็กราบเรียนว่าตอนนี้จันทบุรีเนี่ยตลาดภายในประเทศเราไม่ห่วงนะครับเราต้องการที่จันทบุรีเนี่ยเป็นศูนย์กลางอัญมณีเหมือนนานาชาติจริงๆครับผมครับก็กราบเรียนว่าตอนนี้ต้องกราบเรียนว่าอัญมณีเนี่ยที่จันทบุรีเนี่ยกลางทางกับปลายทางเนี่ยสินค้ามาจากจันทร์ประมาณ 70%ฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีแนวคิดว่าทำยังไงเนี่ยให้ศูนย์กลางไม่ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยไปอยู่ที่จันทบุรีครับผมครับ
ก็ เราจะจัดงานหลักก็คืองานแสดงสินค้านะครับ แล้วก็ในงานนี้จะมีกิจกรรมต่างๆ เข้าไปร่วมค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างที่ได้พูดไปแล้วว่าโอเคงานนี้เราจะรวมผู้ประกอบการทั้งหมดประมาณ 300 บริษัทนะครับมาออก จัดแสดงสินค้ากันตั้งแต่พลอยเจียระไนนะครับจิวเวลรี่แล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆนะฮะ มีจัดงานหลักที่ศูนย์ส่งเสริมอัญมณีโดยจะมีการขยายพื้นที่นะครับภายในชั้นล่างทั้งหมด แล้วก็มี เต็นท์ติดแอร์นะครับเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ในส่วนของตลาดพลอยนะครับก็จะมีกิจกรรมลงไป สร้างสีสันในบริเวณตลาดพลอยนะครับปีนี้เราจะจัดพิธีเปิดในวันที่ 6 วันศุกร์นะครับซึ่งในวันศุกร์ที่เราจัดเนี่ยก็จะเป็นวันที่ตลาดพลอยเนี่ยค่อนข้างที่จะคึกคัก นะครับจะมีทั้งประชาชนทั่วไปมาจับจ่ายนะครับแล้วก็มีกลุ่มนักท่องเที่ยวรวมถึงกลุ่ม ที่เราจะทำ business matching นะครับแล้วก็ที่ KP Jewelry เนี่ยก็จะเป็นเน้นเป็นในเรื่องของเครื่องประดับนะครับก็อยากจะเชิญชวนไปดูแล้วก็กิจกรรมอื่นๆนะครับอย่างที่บอกเราจะมี Gem Tour นะครับซึ่งผู้ประกอบการทางด้านของนักท่องเที่ยวนะครับสามารถที่จะเข้ามาลงทะเบียนเพื่อจองคิวไปดูการทำเหมืองนะครับกระบวนการเผาพลอยต่างๆรวมถึงตัวโรงงานจิวเวลรี่นะครับที่เราจัดเตรียมเอาไว้ให้ แล้วก็มีนิทรรศการตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้าย แล้วก็มีการสัมมนานะครับ นิทรรศการที่เป็นไฮไลท์เนี่ยก็อยากจะเชิญชวนไปดูในเรื่องของนิทรรศการการประกวดการออกแบบนานาชาติ ซึ่งเอาผลงานที่ชนะเลิศมาประกวดมาจัดแสดงนะครับ แล้วก็นิทรรศการ Gem Treasure นะครับคือโครงการพัฒนาผู้ประกอบการในระดับภูมิภาคนะครับในเรื่องของ Product Development ในเรื่องของการสร้าง อัตลักษณ์ท้องถิ่น เป็นลักษณะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของแต่ละท้องถิ่นนะครับขึ้นมาจัดแสดงที่นี่ แล้วก็มีเรื่องของการที่เราเอา Mobile Lab ของ GIT ลงไป ซึ่ง มีความพร้อมในการตรวจทั้งหมดนะครับในเรื่องของกิจกรรมการตรวจตั้งแต่อัญมณีแล้วก็โลหะมีค่า แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของโครงการซื้อด้วยความมั่นใจนะครับที่เราจะลงไปส่งเสริมโครงการนี้ให้กับ ผู้บริโภคที่เข้ามาจับจ่ายใช้สอยในบริเวณงานครับก็คิดว่าเป็นงานหนึ่งที่ ผู้ประกอบการเองสามารถที่จะมองหา prospect หากลุ่ม ลูกค้าใหม่ๆได้จากในงานนะครับขณะเดียวกันก็ทางด้านของผู้ซื้อเองก็เป็นจุดดีนะครับที่จะได้เข้าไปพบผู้ประกอบการตัวจริงนะครับเป็นทั้งผู้เจียระไนผู้นำเข้าพลอยก้อนนะครับเป็นโรงงานจิวเวลรี่ที่อยู่ในจันทบุรีนะครับมีเรื่องของกระบวนการออกแบบต่างๆที่มาจัดแสดงนะฮะแล้วก็มีมหาวิทยาลัยที่ค่อนข้างที่มีชื่อเสียงทางด้านของการสร้างนักอัญมณีหรือว่าทางด้านของผู้ประกอบการก็คือทางม.บูรพานะครับก็จะเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับ
ก็กราบเรียนเชิญนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับตั้งแต่ ครอบครัวนะครับ หรือว่าผู้ประกอบการที่เป็นทั้งร้านเครื่องประดับนะครับ ทั้งที่เป็นโรงงานเครื่องประดับเนี่ยต้องมาเที่ยวงานนี้ให้ได้นะฮะเพราะทุกอย่างครบจริงๆนะครับ ต้นน้ำของเราค่อนข้างมีผู้ประกอบการที่มีสินค้าที่มีคุณภาพ ครบทุกอย่างทางด้านอัญมณีเครื่องประดับยังไงอยากเชิญชวนครับผม
เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว